ข้อ สิบหก ครับ ถ้า x กำลังสองเท่ากับ x ลบสองแล้ว x กำลังสามลบสองส่วน x มีค่าเท่าใด ข้อ A สอง ข้อ B สาม ข้อ C ลบสอง และข้อ D ลบสาม อ่าลองดูสิ่งที่โจทย์ถามมาครับ x กำลังสามลบ สองส่วน x เรารวมเศษส่วนดีกว่าครับ x กำลังสามคือ x กำลังสี่ส่วน x ถูกไหมครับ ลบด้วยสองส่วน x นะครับ จากนั้นอ่าดูว่าส่วนมันเท่ากันแล้วเราก็ลบรวมเศษเลยครับ x กำลังสี่ได้เป็น x กำลังสี่ลบสองหารด้วย x นั่นเองนะครับ อ่าก็คือจะได้ x กำลังสี่ลบสองส่วน x ทีนี้เนี่ยเรารู้ x กำลังสองอยากรู้ x กำลังสี่เรายกกำลังสองครับ เป็น x กำลังสองทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ x ลบสองทั้งหมดกำลังสอง x กำลังสองกำลังสองอีกทีหนึ่งเป็น x กำลังสี่ครับเท่ากับ นี่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ครับก็เป็นหน้ากำลังสองลบกับสองหน้าหลังสองหน้าหลังคือสองคูณ x คูณสองคือสี่ x แล้วบวกด้วยหลังกำลังสองคือสองกำลังสองก็คือสี่ อ่าจากนั้นเรารู้ว่า x กำลังสองคือ x ลบสองเราแทนค่าลงมาอีกทีหนึ่งครับเป็น x กำลังสี่เท่ากับ x ลบสองลบสี่ x บวกสี่ x กำลังสี่จึงจะเท่ากับ x ลบสี่ x เป็นลบสาม x ลบสองบวกสี่เป็นบวกสองนะครับเราได้แล้วว่า x กำลังสี่เท่ากับลบสาม x บวกสองแล้วก็เอา x กำลังสี่ตรงเนี้ยมาไปแทนค่าในสิ่งที่เราอยากรู้นะครับคือตรงนี้ นะครับอ่าเราก็แทนค่าไปครับว่าเป็นลบสาม x บวกสองลบสองหารด้วย x นะครับ สองกับลบสองก็ตัดกันไปเหลือศูนย์ลบสาม x หาร x ได้ลบสามนะครับตอบตัวเลือก D dog นะครับ อ่า ข้อนี้ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เรารวมเศษส่วนกันก่อนเลยครับ เราเราลบกันให้เรียบร้อยนะครับคือทำส่วนให้เท่ากันนะครับโดยการเอา x คูณทั้งเศษและส่วนตรงนี้นะครับจากนั้นก็เอาเศษลบกันเป็น x กำลังสี่ลบสองหารด้วย x จากนั้นตรงนี้ครับเรารู้ x กำลังสองแต่เราอยากรู้ x กำลังสี่แล้วเราเอา x กำลังสองยกกำลังสองทั้งสองข้างครับได้เป็น x กำลังสี่เท่ากับเท่านี้แต่เราเอาเรารู้ x ลบ x กำลังสองเป็นเท่าไหร่เราก็เอา x ลบสองแทนเข้ามาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับได้เป็น x กำลังสี่คือลบสาม x บวกสองแทนค่าเข้าไปตัดกันตอบครับเป็นลบสามนะครับข้อนี้
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ